เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ผมและอีเจคนนี้นะฮะอยู่ในเกมเว็บเกมหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Bartender นะฮะ Bartender ทำหน้าที่อะไรครับเจ๊ Bartender เนี่ยเราก็มีหน้าที่ในการผสมเหล้าแล้วก็หม่อมผู้ชายค่ะแล้วก็จากนั้นก็รักผู้ชายเข้าห้องกินกันทุกวี่วันเลยค่ะนะทุยอีเจ๊มึงกินเหล้าทุกวันจนตาบวมไปหมดแล้วนะฮะปากนี่ม่วงเชียวนะครับม่วงลอยแน่ๆเลยนะเอาไม่ต้องห่วงนะครับก็สำหรับ Bartender นะครับแน่นอนครับว่ามีหน้าที่ในการผสมเหล้านะเรื่องเหล้าเนี่ยต้องยกให้ Bartender เลยใช่ไหมสำหรับวันนี้นะครับนี่เป็นเวอร์ชั่นของอีเจหน้าไม่มองคนนี้เราจะไปเล่นเกมนี้กันเลยนะครับ เกมนี้เป็นเกมเว็บนะฮะ สบายๆนะครับไม่ต้องคิดมาก น่าชึบอะไรลำไหลขั้นตอนอย่างไรเอาละฮะทีนี้เจ๊คนนี้ก็จะรับหน้าที่ในการผสมเหล้าให้เรากินนะครับโดยที่ เราก็มีเพียบเลยนะฮะ อันนี้เป็นภาคที่3แล้วนะครับภาคก่อนหน้านี้จะเป็นคุณลุงภาคนี้เป็นอีเจ อันนี้ เหล้า มะพร้าว ใส่ไปเล็กน้อยถึงปานกลาง แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย เชอรี่ น้องกิฟเชอรี่น้องวายอ่ะมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันเอาเมื่อกี้มีเหล้า ผลไม้ไปนะครับเหล้ามะพร้าว เอาเป็น มะนาวไปอีก น่ทำไมผลไม้ประเทศไทยมันคำว่ามะมันขึ้นต้นด้วยเยอะมากเลยนะครับมะพร้าวมะนาวมะกรูด มะยมมะขามเคยสังเกตไหมทำไมต้องมะขึ้นก่อนวะ มันต้องมีเหตุผล มะส้ม <laughs> ไม่ใช่จากนั้นเอา ใส่เป็น น้ำแข็งนี่ขาดไม่ได้ เรื่องน้ำแข็งก็ขอให้บอกถึงได้ทำการเขย่า มาชัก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 แฮมตอนนี้ทำการ เสิร์ฟนะครับ จอกยีด สีน่ากินนะเนี่ย จะอร่อยหรือเปล่านะ ขอสักอึก เอ้ยจู่ๆก็วูบ เป็นไรไหมครับน้องสาว อุ้ยผู้ชายชายพ่องกูเป็นเกย์ เมื่อกี้มึงว่าอะไรนะแล้วอีเจนี่หน้าแบบ ขึ้นมาโผล่เป็นอีดำขายไก่อยู่แถวบ้านเลยนะครับคะแนนได้มา 6,618 คะแนนไม่ธรรมดา ว่าแต่ผู้ชายมาไงวะ โอเคเอาใหม่ครับเมื่อกี้ เราใส่มะพร้าวใช่ไหม อันนี้อะไรเนี่ยอากิโคเล่ลำ เหล้าลำนะฮะยังจำไม่เคยลืมทุยคนละลำ นี่มันลำไทย อ้าวกูจะ <laughs> หยิบอันนี้ไปหยิบน้ำแข็งเฉย ใส่เป็นเน่ส้ม กดน้ำส้ม จอกไปอีกสับปะรดสับปะรดชึบ ได้เวลาละ ชุบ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 ดูสิว่าจะอร่อยหรือเปล่าวันนี้ เอา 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 เจ๊ เจ๊นี่ไปไกลเลยเจ๊ไปหวัน ก็เยาแรงเกินไปเจ๊ไปหวันรอเลยโอเคเอาใหม่เอาใหม่ ขอโทษครับเจ๊ เมื่อกี้เราใส่นี่ใช่ไหม นี่ ส้มประกอบกล้วยส้ม แอนด์ผลไม้ ชึบ แล้วก็น้ำแข็ง ชึบ โอเค ทีนี้เจ๊เช็คสัก 2-3 วินาที เขย่าทีนี้นมนี่เด้งเลย กินได้ละ โอ้โหดูสี สีนี่มันเหมือนเชื้อราขึ้น อร่อยเป็นนะ ขอสักอึก เอา สงสัยมันร้อนแรงเกินไปนะครับ ปากนี่พองเชียว ขอโทษครับเจถ้าทานจะร้อนเกินไป เอาเป็นไอ้พวก หลายๆลำนะฮะมีลำ นะลำเซิง สมัยประถมที่มีใครได้เรียนไหมครับวิชานาฏศิลป์ต้องมาตั้งวงกลางวงสูงจีบแบบนี้จีบแบบนั้นเคยสงสัยตัวเองเหมือนกันนะว่ากูเรียนเพื่ออะไร กูเอาไปใช้เลยในชีวิตประจำวันนะการตั้งวงเนี่ย ใส่ไปเยอะๆเลย ใส่ให้เต็มจากนั้นเขย่าเพื่อความ ผสมแบบรสชาติที่กลมกล่อม จัดไปเจ๊ จอก เจ็ด สีนี้สวยเลยครับ ม่วงร้อย เอ๊ะรู้สึกว่ามัน อร่อยนะโอ้โหดูตา นี่เป่งเป็นประกาย เช็ด กลมกล่อมขนาดนั้นเลย โอ้โหได้ 7,850 คะแนน ขนาดนั้นเชียวเลยเจ๊ ทีนี้ลองผสมแบบ ข้างล่าง ผสมกันมั่วไปหมดอ่ะ ชืบน้ำแข็งก่อนเลย ชืบอ่ะ ดูซิว่าเจ๊แกจะทำหน้ายังไง เอาผสมไปถึง อ่ะเจ๊พร้อม เรามาดื่มกันเถอะ เฮ้ยเย็ด สีเดิมอีกแล้ว ถ้าทางจะอร่อยมาก อ่ะ <laughs> เย้ ถึงกับเซ็กซี่เลยทีเดียวปลาหมึกมาไงเนี่ย มาแบบชวิงเลย สุดยอดไปเลยใช่ไหมเจ๊ ทีนี้ ลองแบบ3อย่างรวมกัน เนี่ยเหล้าสี ใส่ไปนิดนึงนะนี่เหล้าสี อันพวกตระกูลผลไม้นะครับลองดูดิผลไม้ อ่ะ แล้วก็ใส่เชอร์รี่ไปหนึ่งอันชวบ ดูทำหน้า เจ๊ทำหน้าฟินมาก เดี๋ยว อะล่ะลองรับประทานดูโอ้โห มีจุดๆตอนๆจะอร่อยหรือไม่ เอาแกะ ฉากเดิมๆรู้สึกเซ็กซี่ปลาหมึกขอเซ็กซี่ด้วยนะ <laughs> ปลาหมึกมาไงวะเนี่ย นั่นเด็ โอ้โห 8,862 คะแนน แสดงมันอร่อยใช่ไหมครับอันนี้ผมว่านะ มันต้องมีพิธีผสมที่แบบ perfect แล้วมันออกกริยาท่าทางให้มันเจ๋งกว่านี้ แต่จริงๆในโลกเราก็ผสมเหล้ากันอย่างนี้จริงๆนะครับคุณผู้ชมลองไปดูช่องที่ชื่อว่า Tipsy Bartender ใน YouTube ได้เขาผสมแบบเหล้าเป็น10 อย่างนะลงในถังอันนึงแล้วก็มาให้กินกันนะครับนะพวกฝรั่งอะไรอย่างงี้ชอบนะว่าแต่ตอนนี้เราลองเอาพวก หลายๆอย่างมาผสมกันนี่ผลไม้ สับปะรดของข้อ อ่ะเขย่าแจ๊ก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  เขย่าซะเมื่อยเลย ดูนี่โอ้โหดูสีน้ำ เขาเรียกว่ามีแบบกรุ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 บใช่ไหม รสชาติของแก้วนี้ก็ ขอเปิดหนังสือพิมพ์อ่านก่อน อะไรวะ เอา <laughs> เจ๊โอ้เจ๊มันกลายเป็น อีดำขายไก่ <laughs> ทำไมหน้าไป เจ๊แกแม่ง โอเคเดี๋ยวอ่ะใส่สับปะรดไปหนึ่งเชอรี่อีกหนึ่งโอเค ทีนี้ใส่เป็น เหล้ารำนะ แล้วก็ใส่เชอรี่อีกหนึ่ง เอ้ยอันนี้ดีกว่าสับปะรด สับปะรด ชึบ โอเค แล้วก็เขย่าครับทำการเขย่า กล้ามแขนนี่เยี่ยม นะใช้มือบ่อย <laughs> ใช้มือกับหัวบ่อย ชึบตกแต่งกันเพื่อเพิ่มความหรูหรา จอก จัดไป คิดว่าอร่อยไหมก็ต้องลอง รสชาติก็แบบ ไม่ไหวแล้ว ทุย ผมรู้สึกว่า ถ้าสมมุติเราเอาผลไม้มารวมกันสองอย่างอะอย่างเช่น เอาเหล้ามะพร้าวครีม นะใส่เข้าไปนี่ จัดไปเลยแล้วก็ เอาเป็นเหล้าหวาน คุณผู้ชมท่านใดมีใครเคยกินเหล้าหวานไหมครับตอนแรกมันดูเหมือนหวานๆนะฮะพอกินไปสักแป๊บหนึ่งนิดเมาหาทางกลับบ้านไม่ถูก <laughs> พูดแล้วก็ ใส่เชอรี่ไปอีกสักหนึ่งก้อนจึ๊บ and สับปะรด จึ๊บ เดี๋ยวเจ๊ทำนะ <laughs> เขย่าเล็กน้อยถึงปานกลาง and serve อึ๊บ ดูสิ เอาเจ๊ เจ๊แบบไปหมดแล้วสมองครับคุณผู้ชมครับ เจ๊บ้าไปแล้วครับ การที่คุณกินแอลกอฮอล์มากเกินไปจะทำให้คุณนั้นเป็นบ้านะฮะแล้วก็ไม่ดีต่อสุขภาพหัวนะครับ เอางี้ ลองเป็นน้ำมะนาวอย่างเดียวสิ ลองเป็นน้ำมะนาวทั้งแก้วเลยครับ น้ำส้มผสมน้ำมะนาว จึ๊บล้วนๆไม่ต้องมีสิ่งเจือปน จัด เฮ้ยมีเสียงด้วยตริง ไอ้ท่านี้ขึ้นมากัน หน้ากูแหกแล้วเนี่ยกลายเป็นนิโกเลย เหลือแต่ลูกตา โอ้ ลองผสมอย่างเดียวดูอ่ะ อย่างเดียวเลยน้ำมะนาว ดูซิว่าคนจะเมาน้ำมะนาวได้หรือไม่ อ่ะแบบนี้นะครับ โหน้ำเป็นสีฟ้า สีฟ้าอย่างกับน้ำเปล่า มาเราจะมาดื่มน้ำเปล่ากัน ฮัดชิว ตัวอะไรวะเนี่ย อันนี้เป็นเหล้าที่ห่วยแตกที่สุดเหล้าแบบนี้เนี่ยเอาไปทำน้ำเลี้ยงปลาอย่างดีกว่า <laughs> ทีนี้นะครับผมอยากลองนี่มากเลยก็คือ เมื่อกี้ลองผสมเกือบทุกอย่างแล้วทีนี้ผมจะผสมแบบทุกอย่างใส่ไปหมดเลยนะครับแล้วก็รวมถึงน้ำแข็งนะครับแล้วก็ ผลไม้ด้วยนะฮะให้มันแบบ perfect อะไรอย่างเงี้ย อันว่าเราจะใส่เป็นผลไม้ไปก่อนจึ๊บนะเพื่อความ สมดุล แล้วก็ น้ำแข็ง นะครับ ที่เหลือเนี่ยผมจะใส่เป็นอย่างละจิ๊ดอย่างละจิ๊ดหนึ่งพอ แน่แบบนี้ บางทีนี่ก็จิ๊ดไปนะเนี่ย อ่ะ ลองดูนะ แบบนี้ แล้วก็ทีละจิ๊ดอีก4อย่างโอเค2อย่าง แก้วอย่าเพิ่งเต็มนะแก้ว โอเคโอเค เอาละทีนี้ เขย่าไปเลยเจ๊ ทีนี้ก็ <laughs> ใส่ ผลไม้ ชืบ มาดูนี่ ส่วนผสมค่อนข้าง perfect มาดู reaction ของเจ๊กันนะครับ รู้สึกอยากจะเป็นนางแบบขึ้นมาทันที อีกแล้วล่ะ ปลาหมึกมาไงเนี่ย โอเคครับคุณผู้ชมครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับในเกมนี้นะครับดูแล้วชอบกันหรือเปล่านะครับก็ถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับก็ถ้ากดไลค์กันเยอะก็จะเห็นเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองนะครับจะมีแรงในการอัพคลิปต่อไปนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับแก้วนี้เป็นแก้วสุดท้ายนะครับผสมน้ำแข็งไปอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่รู้มันจะออกไปยังไงนะอ่ะจัดไป ชืบ ผสมน้ำแข็งอย่างเดียว ดูซิว่าเจ๊ แกกินแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ผสมน้ำแข็งอย่างเดียวก็เป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยเจ๊ ลาไปก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้บายบายจ้า